<laughs> นะพี่น้อง มาพอสาวนักเรียนปากเซ่เนาะ ตามขังตามขัง
เจ้างามแล้วข้อยเห็นแล้วในกล่อง
ใส่งามเลยดิ
เจ้างามแล้ว
เออจะไม่ได้ตาม
บ่บ่ถือ ข้อยจ่ายแล้วเด้สิบห้า
ขอบใจ <laughs> มันงามดีเนาะ โอเคฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง
อันนี้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพอกับบ่าวโนแล้วก็น้องชายเนาะบ่าวเอิร์ก <laughs> พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศทางด้านหลังเนาะครับ เฮาสิพาพี่น้อง เที่ยวส้มเนาะครับอ่าแคมป์ของ อยู่นครปากเซเนาะ คือว่าคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆบุญนี่แหละเนาะบุญทรงเฮือ
แม่ ไก่เดี๋ยว
ไอ้บุญทรงเฮือนะพี่น้องโอ้คนหลายแห่งคนเนาะทางด้านกลาง ไปเสียเวิร์กน้ำผ้าเนาะ เลาะ
เอาล่ะครับพี่น้องพาพี่น้องเนาะครับชมบรรยากาศถือว่า ใกล้ฮอดบุญออกพรรษาเนาะครับพี่น้องแต่ละปี อยู่ทาง อ่า ปากเซเนาะครับพี่น้องถือว่าเป็นงานใหญ่ก็ว่าได้เนาะระดับ อ่าระดับแขวงหรือว่าระระดับจังหวัดของประเทศลาวเนาะครับซึ่งว่าแขวงจำปาสักถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ว่าเป็นเมืองใหญ่นั่นเองพี่น้องที่ว่าเป็นเมืองหลวงเนาะเมืองหลวงของ แขวงจำปาสักที่ว่าแต่ละปีก็จะมีอ่า งานไหลเรือไฟเนาะพี่น้องหรือว่า อ่าบุญออกพรรษาปวารณาเนาะพี่น้องที่ จะใกล้มาฮอดมาถึงนี่แหละครับ ถือว่า เขาเจ้าก็เริ่มอ่าจัดงานเนาะครับพี่น้อง จัดงานเพื่อหารายได้หั้นแหละ มื้อนี้บ่าวนุก็ถือโอกาสดีพี่น้องพาบ่าวเอิกมาเลาะซัดลูกโป่งเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อครับ
น้องไส้เอิร์กสีจัดการเนาะพี่น้อง ใส่ลูกโป่ง เอาด้วยเลย เออแต่ก่อนนะ <laughs> แต่ก่อนนะตึมโอ้ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเอา
เออจ้าจ้าดิ
เอาเห็ด ฝีมืออยู่แล้วจำหนีง่าย
เออไอ้หนูก็ตีเลยเนาะ สวัสดีละเจ้าจ้าอ๋อ
แต่มาแต่เพื่อน มาใส่เนี่ย ไอ้ใส่ในตรงกลาง ใส่ในตรงกลางนะโอ้โห
เอาเลย
ไปก็ต้องได้ได้จังหน่อยนะ
โอ้แบบเลย
โอ้แตกลูกแรก อีกวันหนึ่งวันนึงแก มือแก้มือ
เอาใจ
มาได้กัน หาพันเนาะ
เออ
เอาใจกันละ
สาวลายเลย สาวจันแม่นอยู่
ฮะ เดี๋ยวไปสิบหาพันบ่ได้ยังได้ ได้เบิ่งแต่ผู้สาว กลุ่มอยู่บ่
ไปงานมาทาง ตอนนี้เราก็ย่างกลับคืนเนี่ยเนาะ ของเป็ดก็มี
โอ้ของเบส ครับปะ
แต่เราจะมาพอเนาะ
เอาแตกแล้วหนึ่งครับ
โอ้เรา
แตกสอง
แม่นนะ
โอ้เก่งเกิน
เราเลือกเกิดนะ
ฮักเอาอีกอย่างใช่ไหม
เป็นเมื่อไหร่ที่ ตอนนี้ก็ย่างกลับคืนเนาะพี่น้อง
อ่า ธรรมดาเด้อสาว อ่า เก่ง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 
แจกเอง
จนมีพลังงานนะตามเบิง เมื่อไหร่วะฮะ พอละ
ไปทางหน้า
ทางหน้าต่อ เฮียนหม้อไหนนี่
มเจ็ด
หม้อเจ็ดละเอา
เดี๋ยวซ้าย
พอละที่ <laughs> นี่หม้อเออไหนฮะนะ
เบิ้งหาที่ไหนทางนี้แหละ
ฟ้า ในมวนน้ำเด้ <laughs> สาวนักเรียนมเจ็ด
นี่หาที่ไป
ยังครับยังต้องกดไหนวะนี่
ตายเห็นเลย
ไปโอเคไอ้ เดี๋ยวจะถามจังหน่อย เดี๋ยวเอลซื้อจังไหนก่อน โอ้ง่ายเนาะ
งามงามงาม
ลาวเซ่นี่ ชื่อจังไดก็ตามชื่อเนี่ย
หลา
ซาลาบ่
เอาไปลงใส่หนึ่ง
เป็นของ YouTube ชื่อลา
อีก
เดี๋ยวให้น้องไปตัดเนาะพี่น้อง เอามาติดตามมึงสาวนักเรียนหลังจากที่เลิกเรียนมาแล้วเขาเจ้ากะ มีกิจกรรมเด่นประมาณนี้
เสียดิ
เดี๋ยวครับเป็นครับเป็นกำลังใจให้เนาะ
ใจอันนึงนะคะ
เอาใจอาจจะให้สิพันไหม
เสียลิขสิทธิ์
พันไหม
ได้มาจ่ายแล้วสิพัน
แม่ขอมา
เนาะ
เออแมวพอดี
ให้เมย์มา
บอกแม่
เมย์มาพอดีแล้วสิขอเป็นลูกไผ่ด้วยลูกไผ่อีเมย์ด้วย <laughs> ขอตาอีกก็ติ
เอ้ย
แล้วแล้วนำหาแม่อยู่นะ
แม่เนาะ
แล้วเห็นรถแล้ว แล้วกระสอบเงิน แล้วบ่ยอมเจ้า
ตัวเอาเลย
คือว่าคือว่าเงินเลย
แม่นยังแม่หาแม่
แรงเขาไปไหนเลยมาเลย
ว่าเรามีอยู่หาไป
เออมีอยู่เด็ดได้เด้เอา
พอดีล่ะเรียบร้อยแล้วสิพัน
เอา
ขอบใจ
แม่นใจเบิร์ดบอก
ใจผู้สาวสำน้อย
ใจได้สี่พันเลยเหรอ
สิพานั่นแหละเนาะเพราะว่าเห็นแต่บางอย่างเด้
ตาตายแล้ว
เอา ไปน้ำเจาะใจเงินหายมันจะหมดได้
ประมาณบ่
บอสหมดได้
อืมแสดงว่า
ไอหานอื่นไปหาน
หมดได้พ่อแก้วเลย
แสดงว่าสิ
อื่นพ่อซาหานนี้ บอกแล้วว่าไปหานอื่น
บอสัตบอ
ฮะ
สิสัตหายบอสัต
ไปหันได้ก็ได้ไปหันหนึ่งไปเดี๋ยวสิสารนั่นไป
แล้วหมายถึงอาจใจอื่นนะ
ตอบนาว <laughs> นะพี่น้อง มาพอสาวนักเรียนปากเซ่เนาะ
ว่าเซ่
ปากเซ่แต่ว่าบ้านที่ใส่ก็
ขอเฮียเฮียโคนใส่
เขาบ่ให้ออกซื้อ
มาซื้อ
โรงเรียนบ่ให้ออกซื้อโรงเรียน
เออ มาซื้อก็ได้เอาซื้อคนน่ะนะ น้องน้องยังก็
กิ๊ก
น้องกุ๊กกิ๊กเนาะโอ้ ตาหักตาแพงเนาะพี่น้องเอ้ย
งามอยู่ว่าในกล่อง
งามเลยเนาะ
กล่องสดบ่งามดอก
งามงามเขาไปแต่งอีกเด้ คนก็งามไปเลย
ดีใจมีกำลังใจ
กำลังใจเบิดเลย
พอแล้ว
เออ
พอแล้วหมูฟัง มันก็สวย
จะได้ดุนจะได้ดุนหรือเปล่า
แต่แต่สัตว์ก็ถือ
เมา
ไม่ซานหายมาเลยไหม
เอาอ่ะ
โอ้ตายตายตาย
ตัดให้แน่
เอาเลยล่ะ
ซานแต่ผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะสามครั้งสามครั้ง
กันสั่นแบบอัตโนมัติ
เจ้างามแล้วขอยเห็นน่ะในเกาะ
ทายเพิ่นน้ำเดือดตี
เจ้างามแล้วนี่มึงที่
ถือยังไม่ได้สามเถื่อ
เพราะว่าบ่ถือ
สามตัวท้ายก็หาพันเหรอ หาพันเนาะ
เอาเบิร์ดนี่
พอใจเลยเด้สี่สิบหาจะได้
ไป
แล้วใจแล้วเป็นใจแล้วพี่พัน
เฮ้ย เจะจะยิ่งถือ เอ้า
เอา อย่าเบามันจะบ่ถึง
ได้หลายได้สองบาทแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจ่ายกันละละเรียนสามดอก
อะไรเบิดนี้เด้อ
เอาบ่ไร บ่ไรคือว่ากันยอม ผ่านไปแล้วเอาดูเอากล่องลงไว้
เราละเขิน
ผ่านไปแล้วครั้งที่หนึ่งเนาะท่านผู้ชม
มาคอยทายให้
ครั้งที่สอง
บ่ข่อยให้จะอยู่ในกล่อง
คอยเสียนมาคอยทาย
เจ้าเจ้าคือวางบ่ถึงบอกหนึง
แดงมาลูกแดงวะ เอามาลูกหนึ่งครับเอาเลย
เห็นแล้วบ่
ได้
ร้อย
เรียบร้อย เฮ็ดให้ได้เด้อคือเรา
ป่ะ
ก็เบิดแหละสามบาท
เอากลับบ้านในวันนี้พ่อแม่ถามหาแล้วบ่จัก
จ้าแล้วว่าตอนนั้น
จ่ายได้แล้ว
ได้แล้ว
ของข่อยได้สั
สิบห้าพัน
ข่อยจ่ายไม่เนาะ
เออที่หาพัน
พอดีเอาบาทหนึ่งเป็นบาทเป็นเศร้าพันเลย
ไปซื้อเอา
แทงให้ผู้สาวเนาะพี่น้อง <laughs> บาทสุดท้ายอะเนาะ มันจะลงหรือเปล่า หนึ่ง
บางทีเราโซเสียบตอนถ่าย
สอง
ว้า
เย้
บ่แม่นเราโซเสียบตอนถ่าย
สุดยอด
ไปเมื่อ
กะ
เอาอะไรแล้ววันนี้
อันนี้วะอันนี้วะ อันไหนตัว
นี่เนาะพี่น้องเอาหายไปแหละเอา
ไปเท่าไหร่
ขอบใจได้ไหมขอบใจได้ไหมขอบใจขอบใจ
กราบอันนี้
<laughs> งดงามดีเนาะ
ว่าหิวไหมของข่อยของหมูบอกคนเดียว
โอเค เอาโอเคขอบใจเด้อ
น้ำมากิน
มีเฟซบุ๊กอยู่วะ
มี บ่หาย
อันนั้น
แจก
บ่หาย
แจก
ชั่วโมงละสอง
น้องลาเนาะเอา
ชั่วโมงละ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันเด้อ
เจ็ดโมงแล้วนะ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะชวนมา
อ่าพี่น้องหลังจากสาดลูกโป่งให้น้องสาวหล้าเนาะ ถือว่าน้องนักเรียนมเจ็ดพี่น้องกำลัง อายุสิบหกสิบเจ็ดปี <laughs> บ่รู้ก็ได้น้องมาถ่ายคลิปเล่นนำ โอเคพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะครับบรรยากาศการ อ่าเที่ยวบุญของบ่าวนุเนาะพี่น้องก็สิพาชม บริเวณแคมป์คลองเนาะพี่น้องถือว่าบรรยากาศดีขนาดเนาะ จากที่แบบ บ่ได้มาปากเซโดนเนาะครับถือว่า มื้อนี้ก็เออได้มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึก อ่าอิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่น้องได้เปิดโลกใหม่ๆเนาะเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่ได้ค่อยไปทางใดนะพี่น้องก็ได้ถือโอกาสมา เที่ยวชมบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับจะได้ก็ฝาก เป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวนุในการสร้างสรรค์เนาะครับเนาะ ผลงานหรือว่าคลิปต่างๆนานาเนาะพี่น้องโดยการกดไลก์กดติดตามกด Subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม อ่าดูโฆษณาให้แหน่เด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นรายได้ในการทำคลิปเนาะครับเนาะเพื่อเป็นรายได้ในการที่ว่าจะเฮ็ดคลิปต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ โอเคครับเนาะสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ บ่าวนุก็สิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ ซึ่งว่าบ่าวนุก็สิเข้าไปในบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าไปบ่อนพักแล้วเนาะ จะได้ก็ช่วยติดตามให้เด้อครับพี่น้องเนาะ
ว้าวพี่น้องตอนนี้ก็อยู่อันนั้นเนาะอยู่แคมป์คลองนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะก็ถือว่ามาโนมาพามาส้มเนาะพี่น้องบรรยากาศ อ่าก็เจ้าก็จะจัดเนาะครับอ่าบุญทรงเฮือเนาะอยู่นครปากเซ ประมาณท้ายเดือนเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวนุจะมาถ่ายคลิปอีกเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มาเด่นซื่อๆนะพี่น้องแล้วก็จะได้เดินทางกลับแล้วจะได้ก็ฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่า ได้ อ่าสาวน้อยมาออกคลิปนำเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นสาวน้อยนักเรียนเนาะก็ขอบใจน้องมาได้หลายเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนุโดยตลอดเนาะพี่น้องให้ฮอด สามหมื่น Subscribe ไว้เด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจโดยการไม่ข้ามโฆษณาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย